สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนเกี่ยวกับคำทักทายในภาษาจีนกันค่ะ จะมีคำว่าอะไรบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มต้นด้วยที่คำแรกนะคะ คำนี้เนี่ยเป็นคำที่ ปกตินะ เจอบ่อยมากเลย ก็คือคำว่า หนีเหาะ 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 แปลว่า สวัสดี ทุกคนที่เคยดูซีรีส์จีนหรือว่ารายการจีนต่างๆ เวลาเจอกันเขาก็จะพูดหนีห่อหนีห่อหนีห่อหรือแม้แต่ว่าคนที่ไปเที่ยวจีนนะคะ ไปเที่ยวที่จีนก็จะได้เจอคำนี้บ่อยเหมือนกันเนาะหนีห่อหนีห่อหนีห่อ ต่อมาคำต่อมาเจ้าช่างเหาเจ้าช่างเหา บางครั้งเราจะเจอแค่ เขาใช้แค่คำว่า เจ้าอย่างเดียว เจ้าคำนี้อย่างเดียว ตัวนี้ตัวข้างหน้าอย่างเดียว บางครั้ง จะมี อัน อ่านมาด้วยแล้วเดี๋ยวเขียนตรงๆนะ เจ้า อุ้ย เขียนผิด เจ้า เจ้าอัน ได้หมดเลยนะคะ ความหมายเหมือนกันหมด แต่ว่าเจ้าช่างเฮาเนี่ย จะมีความเป็นพิธีการมากกว่า ดูใช้ได้กับ คนสนิท หรือว่าคุณครูอาจารย์ แต่ว่าเจ้ากับเจ้าอัน เนี่ยจะใช้ได้แค่กับเพื่อน หรือคนที่สนิทมากๆเท่านั้น นะคะ ส่วนเซี่ยอู ย่อเป็นเซี่ยเฉยๆเนี่ยไม่ได้นะ ไม่ได้เด็ดขาด <laughs> มันก็จะ ไม่มีความหมายนะคะ ส่วนหวานเนี่ย หวานเห่า เขาไม่เข้าใจนะคะ มันไม่เข้าใจเซี่ยเป็นเซี่ยเห่า อันนี้เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ นะคะเจ้าช่างเห่า สวัสดีตอนเช้า เช่าหูเห่า สวัสดีตอนบ่าย หวานช่าง หวานช่างเห่า แปลว่าสวัสดีตอนเย็นค่ะ แล้วถ้าราตรีสวัสดิ์ล่ะ ราตรีสวัสดิ์นะ หวาน อุ้ย เขียนผิด ขีดผิด หวาน อัน เฮ้ย สักครู่นะ หวาน อัน หวาน หวานนี้ อัน แปลว่า ราตรี สวัสดิ์ นะคะ หวานนี้กับหวานตัวนี้เหมือนกัน อันกับอันตัวนี้เหมือนกันนะคะ แปลว่าราตรีสวัสดิ์หรือ good night เนาะ ค่ะ มาดูในหัวข้อถามไถ่สารทุกข์สุขดิบบ้างนะคะ 你好吗你好吗แปลว่าคุณสบายดีไหม你好吗เป็นประโยคที่ใช้บ่อย เห็นบ่อย เจอบ่อย ไฮไลท์ไว้ค่ะ ก็ไฮไลท์เล็ก พอๆกับ你好ที่เจอบ่อยใช่ป่ะ ที่ สำคัญเลยนะ你好吗你好吗你好不好你好不好คุณสบายดีไหมเหมือนกัน อันนี้ ก็เป็นชื่อเพลงนะ你好不好 หรือภาษาอังกฤษอ่าน how have you been นะคะ你怎么样你怎么样นะคะแปลว่าคุณเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่เคยเรียนภาษาจีนมาแล้วเนี่ยจะรู้ว่า怎么样เนี่ยมันแปลว่าเป็นอย่างไรบ้าง ใช่ไหม你怎么样คุณเป็นอย่างไรบ้าง你最近过得怎么样ช่วงนี้ คุณ ผ่านไป หรือใช้ชีวิตนะกัวเนี่ยไม่ได้แปลว่าเคยอย่างเดียวนะแปลว่าใช้ชีวิต เตอตัวเนี้ยแปลว่าเป็น怎么样怎么样ก็ข้างบนเนาะตัวนี้เหมือนกัน你最近过得怎么样ช่วงนี้คุณผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างที่ผ่านมานะคะ มาดูต่อไป คำขอบคุณนะ ขอบคุณ พูดยังไง ขอบคุณประโยคสำคัญเลยนะ ที่พบได้บ่อยก็คือทุกคนก็น่าจะรู้กันก็คือ谢谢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 แบบนี้นะ ตอบรับคำขอบคุณ 不客气不客气不客气ขอโทษ เคยได้ยินเขาพูดว่าตุ้ยปุ้ฉีใช่ไหมตุ้ยปุ้ฉีจริงๆแล้วเสียงที่ออกเสียงที่ถูกต้องก็คือตุ้ยปุ้ฉีตุ้ยปุ้ฉีตุ้ยปุ้ฉี ใส่พินอินให้นะคะ ตุ้ย ปุ้ ฉี สังเกตว่าตัวปุตัวนี้นะมันเป็นเสียงเบาวิธีการออกเสียงเสียงเบาก็คือตุ้ยปุ ปุ ปุปุปุ ฉีตุ้ยปุฉีพูดเร็วๆนะ ปุปุ ฮีปุเหมือนพูดคำว่าปูแต่ว่าออกเสียงสั้นๆนะ ปุปุ ตุ้ยปุฉี ตอบรับคำขอโทษ ก็คือ没关系没事没关系没事อีกรอบนะคะ没关系系没关系อีกคำก็คือ没事没事没事บางครั้งเนี่ย事มีตัวนี้ด้วยมีตัวเอ๋อ ดังนั้นเวลาออกเสียงข้างหลังก็จะมีตัว r ตามเช่น没เนี่ยถ้าไม่มีตัวเอ๋อนะคะจะออกเสียงว่า没事没事没事ถ้ามีตัวเอ๋อจะออกเสียงว่า没事没事事事คือปากต้องอาปากตอนท้ายอะค่ะ没事没事没事事没事ค่ะ เข้าใจไหมคะ <laughs> ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถส่งคำถามมาถามในเพจได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับ เรียนวันนี้เนาะคำทักทายภาษาจีนกับเหล่าซือมิ้นจงเหวินเคอถัง อย่าลืมกดติดตาม Facebook แฟนเพจเหล่าซือมิ้นจงเหวินเคอถัง และช่อง YouTube เหล่าซือมิ้นจงเหวินเคอถังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ